รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียงและบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงและเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับรายการพุทธธรรมนำปัญญา รายการที่นำเสนอหลักธรรมคำสอนที่ถูกต้องดีงามทางพระพุทธศาสนา เพื่อก่อให้เกิดปัญญาและก็เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของพี่น้องประชาชนนะคะ วันนี้นะคะท่านผู้ชมคะเราพูดคุยกันในเรื่องราวที่พบเห็นตามข่าวสารต่างๆ นั่นก็คือเรื่องของภัยพิบัตินะที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองของเรานะฮะอาจจะด้วยสภาวะแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้เกิดภัยพิบัติขึ้น และพี่น้องประชาชนก็ได้รับผลกระทบนะฮะเวลาที่เกิดภัยพิบัติในส่วนของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนก็เป็นหน้าที่หลักของหน่วยงานภาครัฐมาช่วยเหลือกันนะฮะแต่ถึงกระนั้นในความลำบากเดือดร้อนเราก็ต้องยอมรับนะฮะว่าบางครั้งอาจจะไม่ทั่วถึง อาจจะไม่เพียงพอ อาจจะไม่ทันการนะฮะและเราก็ยังเห็นนะฮะภาพของการช่วยเหลือกันในส่วนของทางคณะสงฆ์ที่ออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน หลายท่านก็สงสัยกันว่าเอ๊ะเป็นบทบาทของคณะสงฆ์ด้วยหรือที่จะออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ในวันนี้นะคะท่านผู้ชมคะเราก็ได้รับเมตตาอย่างยิ่งค่ะ จากพระเดชพระคุณนะคะก็คือท่านพระครูสังฆรักษ์ศักดาสุนทโร จากวัดไร่ป่าธรรมาภิมุขนะคะพระอาจารย์เมตตาเราในวันนี้ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
ขอเจริญพรนายโยมปุ๊กพร้อมด้วยญาติโยมนะที่รับชมอยู่ในขณะนี้ นะลองยิ้มก่อนเนาะเวลาเราเจอปัญหาอะไรในชีวิตก็ยิ้มยิ้มก่อน เวลาพระอาจารย์อวยพรใครพระอาจารย์มักจะไม่อวยพรแบบว่าขอให้เป็นอย่างนั้นขอให้เป็นอย่างนี้ แต่พระอาจารย์มักจะอวยพร อวยพรให้ตรงๆจริงๆกับพุทธศาสนาคือ นะขอให้โยมเจอปัญหาใดๆนั้นแสดงว่าพระอาจารย์ไม่ได้บอกว่าปัญหาของโยมจะหายไป
อือหือ
แต่พระอาจารย์บอกว่า ขออวยพรให้เมื่อเจอปัญหาใดๆขอให้โยมฝ่าฟันไปด้วยการใช้ปัญญาและ ขอให้พ้นปัญหานั้นให้ได้นะโยม มันจะดูเป็นเหตุเป็นผลมากกว่าใช่ไหมที่เราจะอวยพรเพียงขอให้
อืม เจ้าค่ะ
เจริญขึ้นวันนี้พรุ่งนี้ขอให้รวยขอให้รวยเลยอันนี้มันเหมือนกับว่าขอให้เกิดผลอย่างเดียวโดยที่เรายังไม่ได้บอกเหตุ
อืม
มันก็จะยังไม่ลิงก์กับคำสอนตรงๆของพระพุทธศาสนา
เจ้าค่ะ
งั้นก็ขอให้ยิ้มก่อนนะโยมนะวันนี้ นะมาพบกับพิธีกรแล้วก็พระอาจารย์ก็ให้ยิ้มรับรายการ
สา
พุทธธรรมนำปัญญาวันนี้
เจ้าค่ะเรียกว่ายิ้มสู้ก็ว่าได้นะพระอาจารย์เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเรื่องดีเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะเราพร้อมรับเสมอแต่ถ้าหากว่าเกิดอะไรที่อาจจะไม่ได้เป็นไปดังใจหลายคนบอกยกตัวอย่างเช่นนี่แหละค่ะปัญหาน้ำท่วมนะช่วงฤดูฝนนี่หลายพื้นที่มีปัญหาน้ำท่วมเห็นบอกว่าที่จังหวัดตราดของพระอาจารย์วิกฤตอยู่ใช่ไหมเจ้าค่ะ
ใช่ ในรอบสามสิบปี
เจ้าค่ะ
ไม่สามสิบปีสิพอถามถามคุณตาคุณยายที่อายุหกสิบกว่าๆขึ้นไปแล้วนะ
เจ้าค่ะ
ยายบอกว่าที่บ้านไม่เคยมีน้ำท่วมขึ้นมาถึงหน้าอกเลยในรอบอายุของแกคือเจ็ดสิบปี
โอ้ค่ะ
งั้นแสดงว่าปีนี้คือปีที่ต้องบอกว่าในรอบเจ็ดสิบปีจังหวัดตราดวิกฤตที่สุดแต่ก่อนหน้านั้นเราก็ไม่รู้ว่า รุ่นพ่อรุ่นแม่ของคุณยายท่านเนี้ยเขาเคยเจอแบบนี้ไหม
เจ้าค่ะ
งั้นถ้าหากว่าตอนนี้คุณยายบอกว่าน้ำไม่เคยท่วมหน้าอกนั้นถ้าเมื่อก่อนว่ามันเคยท่วมเท่านี้ก็คุณยายก็คงจะอยู่ใต้น้ำเพราะเมื่อก่อนยังเป็นเด็กๆใช่ไหมตัวเล็กๆก็อาจจะอาจจะสุดหัวยื่นมือก็ได้เนาะ
คุณยายจะไม่ได้มาอยู่ขนาดนี้
<laughs> ยายไม่น่าจะมานั่งมานั่งเคี้ยวหมากอยู่ทุกวันนี้หรอก
ครับอาจารย์ โหแสดงว่าหนักมากในในอดีตอาจจะไม่เคยขนาดนี้
หนักเยอะหนักเยอะ ในรอบหกสิบปี
อืมค่ะไม่ใช่แค่จังหวัดตราดของพระอาจารย์นะคะเพราะว่า
อืม
ภายหลังมาเราก็ได้ยินที่แม่ฮ่องสอนก็มี
อืม
นะคะจังหวัดอื่นๆก็ตามมาจาก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะมีหลายคนเขาก็บ่นกันนะพระอาจารย์ว่าเนี่ยก็เป็นเพราะพวกเรานี่แหละอ่านะพระอาจารย์ครับมันจริงหรือเปล่าครับเพราะพวกเราเพราะบางคนบอกฉันไม่ได้ทำอะไรขนาดนั้นนะแต่ทำไมฉันต้องมารับผลเหมือนกันกับคนอื่นด้วยล่ะคะ
อืม แต่พระอาจารย์ว่าจริงๆอ่ะหนึ่งอิ่มของมนุษย์เราอ่ะหนึ่งอิ่ม มันมาพร้อมกับขยะกี่ชิ้นนะ ใช่ไหม
อืม
หนึ่งอิ่มหนึ่งมื้อมันมาพร้อมกับถุงพลาสติกกี่ถุงมาพร้อมกับกระดาษมาพร้อมกับอะไรที่มันจะต้อง ไม่ได้ถูกจัดการอย่างถูกวิธีมันเผาปุ๊บมันก็ขึ้นไปอยู่ในชั้นบรรยากาศแล้วมันก็ส่งผลกระทบ อะไรนะที่เขาบอก
โลกร้อนใช่ไหมครับอาจารย์
เด็ดดอกไม้สะเทือน
อ๋อถึงดวงดาว
ถึงดวงดาว
อื
จริงๆมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ
ม
คือถ้าจะบอกว่าเรา บางบางคนบอกว่าเออผมไม่เห็นต้องเสียภาษีอะไรเลยในการอยู่ประเทศนี้ทุกครั้งที่เราซื้อ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเราซื้อปลากระป๋องเราซื้ออะไรผงซักฟอกมันก็มีภาษีบาทหนึ่งห้าสิบบาทซ่อนอยู่ในทุกทุกนั้นแหละเราจะพูดไม่ได้เหมือนกันว่าเรากำลังจ่ายภาษี
อือฮึ
ใช่ไหม
ค่ะ
งั้นนี่ก็เหมือนกันถ้าเราจะบอกว่าเราไม่ได้มีผลอะไรต่อโลกร้อนต่อน้ำท่วม
เราไม่ได้เป็นสาเหตุอะไรงั้นเหรอคะ
เราไม่ได้เป็นสาเหตุแต่สาเหตุบางอย่างมัน มันมีอยู่ในในทุกอนูของชีวิตโดยที่เราไม่รู้ตัว
อือฮึ
บางทีลูกที่อยู่ในบ้านเราบางทีทำไมลูกพูดจารุนแรงกับแม่จังเลยแม่ก็ไม่เคยพูดจารุนแรงให้ลูกได้ยินเนี่ย แม่ไม่เคยพูดจารุนแรงให้ลูกได้ยินแต่แม่พูดกับยายบ่อยๆแต่ลูกแอบได้ยิน
อ๋อ
แม่พูดกับพ่อบ่อยๆแต่ว่าลูกก็แอบได้ยินเราจะบอกไม่ได้เลยว่ามันไม่มีเหตุ มันมีผลเกิดขึ้นมาโดยที่ปราศจากเหตุเป็นไปไม่ได้ที่พระพุทธเจ้าสอนให้เราจะต้องหันกลับมามองตนกลับมาดูตัวเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญจริงๆนะ เพราะเราจะต้องหันกลับมามองตัวให้ได้ว่า เรานี่แหละคือคือเหตุที่ทำให้เกิดผลแบบนั้น เราต้องเป็นส่วนหนึ่งแน่นอน งั้นถ้าเราไม่ยอมรับปุ๊บมันก็จะไม่เกิดกระบวนการแก้ปัญหาด้วยการ ด้วยการที่เรายอมรับเสียว่าเออเราก็คือคนหนึ่งนะงั้นเราขอร่วมแก้ปัญหานี้ด้วย
อือฮึ
แต่ถ้าเราบอกว่าเราไม่มีเราไม่ได้สร้างเหตุไว้ก่อนคุณนั่นแหละเป็นคนทำมันก็เหมือนกับโบเบโทษกันไปโทษกันมามันก็จะไม่เกิดกระบวนการร่วมมือกันแก้ปัญหา
อืมแล้วกับคนที่โบ๊เบ๊อย่างที่พระอาจารย์ว่าซึ่งอาจจะนำมาในเรื่องของการไม่ให้ความร่วมมือในการแก้ปัญหาเพราะเขาไม่ยอมรับอะนะฮะเรามีวิธีการไหนไหมคะที่จะทำให้เกิดการยอมรับในปัญหาหรือว่าในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะพระอาจารย์โดยหลักเราเราใช้หลักธรรมอะไรมาโน้มน้าวใจหรือว่ามาดำเนินการได้ไหมเจ้าค่ะ
อืม อืม อริยสัจสี่เนี่ยมีสองคู่นะ
เจ้าค่ะ
ทุกข์สมุทัยทุกข์นี่เป็นเป็นผลละ นะเหมือนกับเหมือนกับมือเขกโต๊ะเนี่ย
เจ็บแล้วค่ะ
เจ็บแล้ว
เจ็บแล้ว
สมุทัยคือเหตุเหตุที่ทำให้เจ็บก็คือคุณเอามือไปเขกเขา
อืมใช่
นะไหนลองที่เจ็บอ๋อเจ็บเหมือนกัน
โอ้ เจ็บค่ะถ้าเราไม่เขกเราก็ไม่เจ็บถ้าเราวางไม่เจ็บค่ะแต่ถ้าพระอาจารย์ให้เขกมันก็เจ็บอยู่ค่ะ
งั้นเนี่ยก็คือคือคู่แรกเลยทุกข์กับสมุทัย
เจ้าค่ะ
นิโรธกับมรรคนิโรธก็คือความทุกข์ที่ดับไปก็คือไม่ไม่เจ็บจากการโขก
อือฮึ
มรรคก็คือวิธีที่ทำให้ไม่เกิดการเจ็บก็คือก็ไม่ต้องเขก งั้นอริยสัจสี่เราอาจจะ อุปมาได้เพียงแค่การเขกกับไม่เขก
อือฮึ
นะ งั้นคู่คู่แรกก็คือทุกข์คู่ที่สองก็คือไม่ทุกข์
นิโรธกับมรรคอ่าๆค่ะ
อ่าไม่ทุกข์ งั้นถ้ามนุษย์เราคนเรายอมรับหลักความเป็นจริงในข้อนี้นะ มันก็จะเกิดการแก้ปัญหาได้ง่ายขึ้นแต่ปัญหาใหญ่มันอยู่ตรงที่ว่าคนเราไม่ยอมรับความจริงนั่นแหละ
อืม
ใช่ไหมมันก็เลยเกิดการเหมือนกับแม่ลูกเถียงแม่เถียงกับอธิบาย ก็ต่างกันถ้าเด็กๆที่บ้านเรากลับมาบ้านเย็นมืดไปหน่อยนะอธิบายเออแม่วันนี้หนูว่าติดธุระจริงๆนะแม่นะเหตุผลมันคืออย่างนี้อย่างนี้หนึ่งสองสามสี่ก็ว่ากันไป
<chuckles> ค่ะ
แต่ถ้าเถียงก็คือทำไมแม่ไม่ฟังหนูเลยก็หนูมีเหตุผลของหนูอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คือน้ำเสียงพร้อมอีโก้ที่ยัดใส่เข้าไปมันก็จะเป็นกระบวนการของการเถียงมันอาจจะคือเนื้อหาเดียวกันแหละแต่ว่าบริบทของน้ำเสียงกิริยา
เถียง
ต่างๆมันมันไม่เหมาะควรที่ลูกจะพูดกับแม่
อืม
งั้นถ้าเรายอมรับว่าโลกร้อนก็ดีน้ำท่วมเหตุอะไรต่างๆแล้งจัดในฤดูแล้งน้ำมากในฤดูฝน มันต้องเกิดจากเราแน่นอน เมื่อคนเรายอมรับ นะเราก็จะ <coughs> มันก็จะทำนำไปสู่กระบวนการแก้ปัญหา
อือ
เหมือนกับปัญจวัคคีย์ตอนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เสร็จพระพุทธเจ้าก็ ก็ไปแต่ปัญจวัคคีย์ก็ไม่ยอมรับ
อืมเจ้าค่ะ
ไม่ยอมรับว่าพระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าแล้วเพราะ ในใจของปัญจวัคคีย์ปักธงไว้แล้วว่าคนจะบรรลุธรรมได้ต่อเมื่อคุณต้องอดข้าวอดน้ำทรมานร่างกาย ใช่ไหมแต่พระพุทธเจ้ามาฉีกแนวคิดนี้ มันไม่เป็นเหตุเป็นผล อันนี้เป็นเหตุเป็นผลกว่าด้วยการเจริญสติ มาดูต้นเหตุของปัญหาดีกว่าสุดท้ายก็บรรลุธรรมได้ด้วยการเข้ามาสู่กระบวนการของเหตุผล
อืม
นะและเมื่อพระพุทธเจ้ายอมรับเหตุผลปุ๊บเข้าสู่กระบวนการตรัสรู้ก็นำไปสู่การสั่งสอนและปัญจวัคคีย์ยอมรับความจริงว่าเออใช่มันมีอีกวิธีหนึ่งที่เรายังไม่เคยเข้าไปอยู่นะ
อืม
ก็เกิดการบรรลุธรรมได้ งั้นถ้าสังคมของเรานะ เราชวนทุกคนเข้าไปสู่กระบวนการของการคิดตามเหตุเชิงเหตุเชิงผลว่า มันต้องเกิดจากเรานี่แหละ
อืม
มันไม่เกิดจากสิ่งอื่นไปได้หรอก นะมันจะมีมนุษย์ต่างดาวที่ไหนมามาทำให้เราต้องน้ำท่วมไฟไหม้ล่ะมันไม่ใช่ไซไฟขนาดหนังอะไรกันในแบบขนาดนั้น
อืม
อ่างั้นการยอมรับนั่นแหละคือคือสารตั้งต้นของการแก้ปัญหา
ใช่ ค่ะในเมื่อการยอมรับเป็นสารตั้งต้นของการแก้ปัญหานะฮะหลายคนบอกพอมีปัญหาก็จะนำมาซึ่งการต้องแก้ปัญหาการช่วยเหลือกัน
อืม อืม
ก็จะตามมานะอย่างเรื่องของภัยพิบัติไม่ว่าจะเกิดขึ้นที่ตราดหรือที่ไหนๆก็ตามสิ่งที่เราเห็นก็คือช่วยอ่าแต่ว่าการช่วยเนี่ยหลายคนบอกเราก็เห็นภาพอยู่นะฮะบางทีช่วยไม่ทั่วถึงบ้างช่วยเรียกได้ว่าขาดตรงนั้นเกินตรงนี้นะพระอาจารย์การช่วยเหลือกันเนี่ยตามหลักพระพุทธศาสนาเนี่ย
อืม อืม
ต้องช่วยอย่างไรถึงจะเหมาะควรครับอาจารย์ถึงจะก่อเกิดประโยชน์สูงสุดเจ้าค่ะ
ไหนลองว่าคำนี้ซิว่าเอ็นดูเขา เอ็น
เอ็นดูเขา
เอ็นเรา
ขาด <laughs> เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดทำไมเจ้าค่ะพระอาจารย์
อ่ะ ใช่ไหม ใช่ คำนี้คนมักจะคนมักจะชอบพูดว่าเอ็นดูเขาอย่าให้เอ็นเราขาดนะ คือจริงๆคำว่าเอ็นดูเขาเนี่ยมันจะเป็นไปไม่ได้กับการที่จะนำไปสู่ เอ็นเราขาด เพราะเอ็นของเรามันไม่แข็งแรงพอไหม
อืม
งั้นคนที่มีธรรมะพอเนี่ย เขาจะเอ็นดูทุกคนเลยพระพุทธเจ้าอะเมตตากับทุกคนเลยนะ แต่พุทธเจ้าก็จะมีลิมิตของความเมตตา
อือฮึ
ว่าคนคนนี้ช่วยได้ประมาณนี้ นะช่วยได้ประมาณนี้แล้ว <coughs> ช่วยแบบพระองค์จะไม่เจ็บตัว
อ๋อ
และคนประเภทนี้เราประเมินดูแล้วว่าช่วยไปมากกว่านี้เขาก็ไม่ได้เจริญไปมากกว่านี้ งั้นเราช่วยเท่านี้ก็พองั้นช่วงเกิดภัยพิบัติเนี่ยมันจะมีคนยากจน
เจ้าค่ะ
กับคนอยากจน
อ๋อ
มันจะมีคนอยากจนเนี่ยมันยืนแทรกอยู่ในแถวด้วย อ่ามันยืนมีคืออยากจนขึ้นมาแล้ววันนี้
อา
ไม่รู้ละไฟไหม้น้ำท่วมอะไรก็ตามทีฉันก็จะอยากจนอยู่กับเขาทุกงานแหละ
อืม
มันจะมีคนโลภที่อยู่ในกลุ่มคนกลุ่มนั้นด้วยแต่ถามว่าเราจะไปคัดคนกลุ่มนี้ออกได้ไหม
อือฮึ
มันเป็นไปไม่ได้หรอก
ยากเจ้าค่ะ
เป็นไปไม่ได้
ยาก
งั้นมันเราก็ต้องใจตั้งใจไว้ว่า เราไม่ได้ช่วยเขาแต่เราเนี่ยช่วยเรา
หมายความว่ายังไงเจ้าคะ
ก็คือที่เราเอาของไปช่วยเขาเนี่ย
อือฮึ
เราต้องการฝึกตัวเราว่าเราเนี่ยเป็นคนตาหนีเราเป็นคนขี้เหนียวเราเป็นคน นึกอยากจะได้ของเข้าตัวงั้นไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ขวางขวางกั้นพระนิพพาน งั้นเราก็จะต้องสร้างเหตุด้วยการช่วยช่วยตัวเราก็คือเราจะฝึกตัวเราด้วยการสละออกไปสละออกไปสละออกไปส่วนคุณ จะเดือดร้อนอะไรยังไงจริงไม่จริงยังไงมันก็สุดที่จะจะคัดกรอง
เจ้าค่ะ
ใช่ไหมบางช่วงบางเวลามันสุดที่จะคัดกรองจริงๆมันก็จำเป็นที่จะต้อง ตัดตัดตรงนั้นออกไปเสียเอาแค่ว่าเราต้องการที่จะฝึกตัวเราเองด้วยการบริจาคสละออกไป
อืมค่ะ
งั้นถ้าเรามัวแต่เอาใจเข้าไปตั้งไว้ว่าเราจะช่วยเขานะแต่เราจะช่วยเฉพาะคนเดือดร้อนจริงๆ มันเป็นไปไม่ได้หรอกโลกนี้ที่เราเทน้ำใส่ขวดแล้วน้ำมันจะเข้าขวดทั้งหมดเนี่ยเหมือนที่หลวงพ่อคูณได้ว่าไว้นะว่าเอ้ยแกมึงเอาน้ำใส่ขวดแล้วเทลงไปน้ำมันเข้าขวดหมดไหม
อ่า
คือคนไปทักหลวงพ่อไงว่าหลวงพ่อทุกครั้งที่หลวงพ่อไปที่ต่างๆแล้วคนเขาถวายเงินเนี่ยก็ใส่ลงไปในกระสอบใส่ลงไปหลวงพ่อคิดว่าเงินเนี่ย
เจ้าค่ะ
มันถูกนำไปเข้าบัญชี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม
แล้วหลวงพ่อตอบว่ายังไงเจ้าค่ะ
หลวงพ่อก็บอกว่าเออมึงเทน้ำใส่ขวดเนี่ยน้ำมันเข้าขวดหมดไหมอ่ะ ใช่ไหมมันก็มีรั่วบ้างมีเข้าบ้างก็ไม่เป็นไรหกบ้างเข้าบ้างมันก็ยังเข้ามากกว่านั่นแหละ
อืม
<coughs> ประมาณนั้นงั้นการที่เราจะช่วยเหลือใครก็ตามทีในบริบทของภัยพิบัตินับจากนี้ต่อไป ไม่มีทางที่จะไปถึงมือคนเดือดร้อนจริงๆ
อือฮึ
ทั้งหมด มันต้องมีรั่วไปถึงคนอยากจนบ้างแน่นอน
เจ้าค่ะ
แต่คนอยากจนเขามีปากไหมอ่ะเขาก็ยังต้องกินต้องใช้อยู่แหละ
อืม ค่ะ
ก็ถือว่าเราก็ได้สงเคราะห์เพื่อนมนุษย์ไป
อืมเจ้าค่ะพอพูดถึงเรื่องของการสงเคราะห์เพื่อนมนุษย์อะนะเราเห็นหลายครั้งนะคะพระอาจารย์ท่านผู้ชมคะที่พระภิกษุสงฆ์นะคะท่านออกไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนซึ่งภาพที่เราเห็นนะไม่ว่าจะพระภิกษุสงฆ์
อืม
นั่งเรือลุยน้ำไปแจกของหรือว่าบางทีเห็นท่าน ผัดกับข้าวกระทะใหญ่ๆค่ะเตรียมข้าวกล่องไปแจกตั้งแต่ปีห้าสี่เราก็เคยเห็นแล้วนะฮะทำนองนี้หลายคนก็เลยมีคำถามหรือว่าขนของขนถุงยังชีพอะไรต่างๆพระสงฆ์ทำได้เหรอครับพระอาจารย์อ่าบางท่านบอกจะทำให้ท่านเข้ามาอยู่ใน
อืม ใช่ อืม
วงเวียนของฆราวาสไหมของ
อืม
อ่า ทุกสุขอะไรแบบชาวบ้านชาวบ้านไหมเจ้าคะ
พระอาจารย์ว่านั่นนะคือผลผลิต ของสิ่งที่ท่านได้นั่งสมาธิถ้าคนบอกว่าภาพของพระคือต้องนั่งสมาธิต้องสวดมนต์ต้องเดินจงกรม นั่งสมาธิเพื่ออะไรเพื่อให้จิตมีเมตตาให้จิตเกิดความสงบเพื่อจะนำไปสู่ปัญญาในการตรัสรู้ นะพระเดินจงกรมเพื่ออะไรเพื่อให้เกิดความสงบ เพื่อนำไปสู่ปัญญาแห่งการตรัสรู้ พระสวดมนต์เพื่อจิตสงบนำไปสู่ปัญญาเนี่ยมันเป็นกระบวนการเส้นทางเดินมันเป็นอย่างนี้ งั้นเพื่ออะไรอ่ะเพื่อเกิดความสงบเพื่อเกิดความเมตตาเนี่ย งั้นระหว่างการที่พระนั่งสมาธิเพื่อให้เกิดเมตตากับการที่พระลุยน้ำไปแจกของคนเพื่อให้เกิดความเมตตาไม่ใช่ไปแจกเพื่อคอนเทนต์นะมันก็ต้องแยกไปส่วนหนึ่งคือ บุญคอนเทนต์ ธุดงค์คอนเทนต์สวดมนต์คอนเทนต์ ถ้ามันไม่นำไปสู่เรื่องนั้นนะถ้ามันไม่นำไปสู่ยอดไลค์ยอด follower ยอด
อืม
ติดตามอะไรก็ตามทีแต่มันไปเพื่อความเมตตาจริงๆด้วยหัวใจบริสุทธิ์จริงๆพระอาจารย์ว่าการภาพที่พระ แจกของลุยน้ำลุยน้ำแจกของภาพที่พระทำกับข้าวให้โยมบ้างอะไรบ้าง
จัดถุงยังชีพอะไรเงี้ย
เพราะ จัดถุงยางชีพบ้างอะไรบ้างนั่นมันคือผลผลิตของสิ่งที่ท่านได้อุตส่าห์นั่งสมาธิเดินจงกรมสวดมนต์ภาวนา
อือหืออือหือ
แต่ต้องวงเล็บว่าถ้ามันไม่เป็นไปเพื่อคอนเทนต์ถ้ามันไม่เป็นไปเพื่อ
อือหือ
อ่าอะไรอะยอดของคนเข้าวัดมากกว่าเดิมหรือว่ายอดของคนที่มาชื่นชอบหลงไหลท่านมากกว่าเดิม
ค่ะ
แต่ให้มันเป็นไปเพื่อ การที่ท่านแสดงให้เห็นว่าเนี่ยที่ฉันอุตส่าห์นั่งสมาธิสวดมนต์มานะก็เพื่อเหตุนี้แหละ นะฉันจึงยอมเสียสละอย่างนี้เพื่อคุณ
อืม
แต่ทุกอย่างมันก็จะต้องมีลิมิตเพราะพระธรรมวินัยจะมีข้อจำกัดอยู่ว่าพระทำอะไรได้บ้าง
เจ้าค่ะ พระทำอะไรได้บ้างคะอย่างปุ๊กเคยเห็นนะท่านผู้ชมพระอาจารย์ไม่ใช่แค่ช่วงภัยพิบัติน้ำท่วมถ้าจะว่าไปแล้วเราเห็นบทบาทของพระสงฆ์มาช่วยเหลือเยอะนะบางทีเราก็เห็นพระสงฆ์เปิดสถานสงเคราะห์รับเลี้ยงเด็กกำพร้าอะไรก็เยอะ
อืม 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 อืม
นะบางทีก็เห็นพระสงฆ์ไปช่วยสร้างบ้านให้คนแก่
อืม
ก็มีนะแล้วก็เห็นพระสงฆ์แบบ สอนหนังสือเด็กก็มีคือท่านก็ทำโอ้โหหลากหลายมากเลยนะแล้วก็ในหลายๆสถานการณ์ด้วยฉะนั้นพระธรรมวินัยเนี่ยมีบัญญัติมีกำหนดไว้ไหมคะว่าพระสงฆ์สามารถทำสิ่งใดได้บ้างญาติโยมประชาชนจะได้เข้าใจตรงกันนะเจ้าค่ะ
คือทำได้เกือบทั้งหมดนั่นแหละ
อ๋อ
แต่มันจะต้องไม่นำไปสู่คำว่าประจบคฤหัสถ์
ประจบคฤหัสถ์คืออะไรเจ้าค่ะ
อย่างโยมปุ๊กนี่ถือว่าเป็นคฤหัสถ์ก็คือเป็นโยม
อ่ะ ค่ะ
งั้นถ้าพระไปอุ้มลูกเขาด้วยการคิดว่าอุ้มแล้วแม่เขาพ่อเขาจะรู้สึกชอบเรา
อ๋อ
เขาเรียกว่าประจบ
อ๋อ
ประจบเขาหรือแม้แต่โยมเข้ามาวัดเนี่ยแล้วพระไปทักโยมก่อน มันก็จะเข้าข่ายในข้อของการประจบคฤหัสถ์ได้ คือจริงๆถ้าตามวินัยจริงๆเอาแบบถูกๆตรงๆเลยนะ เหมือนกับว่าพระพุทธเจ้าไม่ต้องการจะให้พระเนี่ย เหมือนกับพูดกับโยมก่อนด้วยซ้ำถ้าไม่มีเหตุจริงๆอย่าพูด
อ้าวแล้วถ้าเกิดท่านพระท่านมีเมตตาโดยจริตท่านเป็นพระที่มนุษยสัมพันธ์ดีหรือว่าท่านท่านใจดีอ่าท่านอย่างนั้นได้ไหมครับอาจารย์หรือว่าก็ไม่เหมาะ
นั่น อืม ซึ่งซึ่งซึ่งตรงนี้ไงว่า ในส่วนของวินัยเนี่ยก็จะต้องโยงกับโยงกันกับเรื่องของจิตใจด้วย
อือฮึ
เพราะถ้าหากว่าวินัยกำหนดไว้แบบนี้แต่ว่าจิตใจของท่านไม่ได้มีเจตนาไปเพื่อการประจบ ต้องการทักจริงๆคุณตาคุณยายเดินมาเอายายยายยายระวังนะตรงนั้นนะมันมีตะไคร่น้ำเดี๋ยวลื่นนะ
อืม
ยายระวังให้ดีก็จะถือว่าประจบไหมก็ไม่เพราะพระมีจิตใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเป็นห่วงว่ากลัวเขาจะล้ม
เจ้าค่ะ
พระจะพูดก่อนมันก็จะผิดอะไรล่ะ
อืม
ใช่ไหม แต่พระพุทธเจ้าก็ยังเป็นห่วงนั่นแหละเพราะมันก็ยังสองแง่สองง่ามประมาณว่า มันอาจจะทำให้โยมเขาคิดไปได้ว่านี่คุณกำลังจะประจบเขาแล้วนะ
โอ
ก็เลยต้องออกแบบวินัยให้กันตัวพระไว้ก่อนว่ายังไงคนต้องมองพระอย่าให้เกิดข้อเสีย
้ อือหือ
งั้นพระก็เลยจะเป็นจะต้องบางทีก็อาจจะไม่จำเป็นต้องพูดกับโยมก่อนหรอกแต่มันจะต้องมีวิธีในการ มันจะต้องเขาไม่ไม่ใช่เรียกว่าเลี่ยงบาลีแต่เขาเรียกว่าใช้ความฉลาดในการใช้โวหาร
อือหือ
อ่า
เจ้าค่ะ
ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ยายเดินมาแล้วยายกำลังกลัวว่ายายจะล้มอยู่ตรงนั้น ก็อาจจะเดินเดินไปแล้วเออวัดเรานี่มันวัดเรานี่ตะไคร่น้ำเยอะเหลือเกินเนาะ
เตือนทางอ้อมอืม
เออ วัดเรานี่มันตะไคร่น้ำเยอะเหลือเกินเดี๋ยวใครเดินมันจะลื่นล้มไหมเนี่ยอย่างน้อยพอพูดไปปั๊บลอยๆไปปุ๊บยายได้ยินยายก็เกิดการระมัดระวังมันมันได้ผลเหมือนกันคือแทนที่เราจะพูดโดยตรงแต่เราก็ใช้ความฉลาดใช้โวหารในการพูด นะหรือว่าถ้าพระจะไปชวน พระไม่มีสิทธิ์ไปขอเขาเรียกว่าขอเอ่อ ต่อคนไม่ใช่ญาติไม่ใช่ปวารณา ถ้าโยมปุ๊กไม่ได้ปวารณาพระอาจารย์ไว้ว่าพระอาจารย์ต้องการสิ่งใดที่เหมาะสมแก่สมณะดิฉันขอปวารณานะคะพระอาจารย์สามารถบอกได้เลยดิฉันยินดีน้อมถวาย
อือฮึอือ ค่ะ
ถ้าโยมปุ๊กไม่พูดอย่างนี้ก่อนพระอาจารย์ก็ไม่มีสิทธิ์ขอ
อือฮึอืมเข้าใจ
อืมแต่สิ่งที่ขอมันก็ไม่ใช่ว่าจะขอกันได้ทุกอย่างคือต้องขอได้เฉพาะเท่าที่เหมาะแก่พระต้องใช้จริงๆงั้นถ้าพระไปหวังดีเจตนาดีเอาตอนนี้เกิดน้ำท่วมเกิดภัยพิบัติแล้ว
ค่ะ อ๋อ
โยมทุกคนนะอาตมาขอปัจจัยหน่อยนะคนละร้อยสองร้อยคนละห้าร้อยเพื่อเอาไปช่วยน้ำท่วมนะถามว่า แล้วพระก็เอาเงินทั้งหมดเนี่ยสมมุติได้มาล้านหนึ่งแล้วไปช่วยน้ำท่วมจริงๆ
ค่ะ
โยมปุ๊กว่าดีไหม
เอ่อ ผลก็ดีอยู่ค่ะแต่ตอนต้นไม่แน่ใจว่าโยมเขาเขาเขายินดีมากน้อยขนาดไหนแต่ถ้าเขาภาวนาก่อนไม่มีปัญหา
อืม นะ แต่การที่เขาจะ แต่เขาถ้าเขาจะยินดีมากน้อยแค่ไหนก็จริงแต่ว่าเขาโอนมาเองอ่ะ
อ่า
อ่าเขาโอนมาเองแสดงว่า เขาก็เต็มใจให้อยู่แล้วใช่ไหม
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
แต่ถ้าโดยหลักการจริงๆแล้วก็คือ <coughs> ถ้าพูดถึงเจตนาดีไหมดี
อือฮึ
เจตนาดีแต่ว่า เจตนาดีคือต้องการเอาเงินระดมทุนมาแล้วก็ไปช่วยคนเดือดร้อน
ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้เจตนาของพระดีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าพูดถึงความผิดโดยพระวินัย ก็ก็มีแน่นอนเพราะพระพุทธเจ้าไม่ให้ขอต่อคนไม่ใช่ปวารณา
อ๋อ
อืมเห็นไหมงั้นเมื่อพระเอ่ยปากไปปั๊บแสดงว่าพระก็ไปขอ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 แต่บอกตรงว่าพระอาจารย์ก็เคยขอทิ้งสามล้านห้าล้านพระอาจารย์ก็ขอมาแล้ว <laughs> เจตพระอาจารย์เจตนาดี แต่ว่าโดยพระ
ขออนุญาตค่ะพระอาจารย์ขอไปทำอะไรคะ
ก็ไปซื้อรถกู้ภัยซื้อรถกู้ภัยสำหรับสแตนบายช่วยวิ่งช่วยเหลือชีวิตคนอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ อ๋อค่ะ
<coughs> นะซึ่งก็ถ้าโดยความผิดก็คือพระอาจารย์ว่าผิดแน่นอนเพราะว่าขอต่อคนไม่ได้ปวารณา
อืม
แต่ แต่ถ้าถ้ามันจะเกิดเงินหนึ่งล้านหรือสองล้านมากองอยู่ตรงนี้เพื่อไปช่วยเหลือคน มันก็ไม่ได้วิธีด้วยการพูดตรงๆแบบนี้เสมอไปใช่ไหม
อือฮึอือฮึ
ก็เพียงแค่เราก็ถ้าพระออกมาแล้วก็จะพูดว่าอาโยมตอนนี้เกิดภัยพิบัติมากเลยนะตอนนี้น้ำท่วมคนเดือดร้อนโยมลองหลับตาแล้วนึกถึงภาพคนที่กำลังนั่งอยู่บนบ้านไม่รู้ว่ามีงูมีอะไรมาอยู่บนหลังคาบ้างหรือเปล่าเพราะว่าเขาไม่มีแผ่นดินที่จะอยู่ตอนนี้
ค่ะ
นะแล้วข้าวของก็ถูกน้ำพัดไปหมดเลย
อืม
ตอนนี้เดือดร้อนมากเลยคนกำลังเดือดร้อนจริงๆถ้าเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นเราคงเดือดร้อนมากนะ อานิสงส์แห่งการช่วยเหลือผู้ประสบภัยอานิสงส์แห่งการช่วยเหลือผู้ยากไร้ มีมากมายจริงๆพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนั้นอย่างโน้นอย่างนี้อย่างโน้นไม่มีคำว่าโยมอาตมาขอเรี่ยไรขอให้โยมบริจาคเงินกันหน่อยนะพระพูดเพียงแค่ว่าอานิสงส์แห่งการช่วยเหลือคน
โยมก็คิดได้ก็ก็มีใจ
พอพโยมคิดได้ปุ๊บมันก็เกิดการโอนเข้ามาอย่างเนี้ย
อือฮึ
<coughs> ก็ได้เงินหนึ่งล้านเข้ามาเท่ากันกับการที่เอ่ยปากว่าอาโยมมาระดมทุนกันหน่อยนะ
แต่ไม่ผิดศีล
แต่อันเนี้ยอย่างที่สองไม่ผิด เพราะว่าพระไม่ได้เอ่ยปากขอแม้แต่บาทเดียว
อืม แสดงว่าเราต้องใช้ปัญญา
นั่นแหละ
ในการทำบุญในการทำ
อ่า
สิ่งใดๆ
เราไม่ได้เขาไม่เขาไม่ใช้คำว่าเลี่ยงบาลีแต่เราใช้คำว่าใช้ ใช้ความฉลาดในการใช้คำฉลาดในการใช้คำพูด
อือฮึ
แต่ถ้าบอกตรงที่พระอาจารย์พูดไปนี่นะมันก็เหมือนกลืนน้ำลายตัวเองคือพระอาจารย์ก็ก็เคยพูดขอโยมมาตั้งเยอะแยะแต่ว่าเจตนาของเรามันก็ดีอะแต่เราก็
อืม
เดี๋ยวครั้งต่อไปก็คงจะค่อยๆปรับปรุงไปเรื่อยๆว่าทำยังไงจะไม่ให้มันตัวเองต้องผิดศีล
อืมค่ะ
แต่บอกตรงๆว่าผิดแหละ
ค่ะ
ยอมรับเลยว่าผิดแต่ก็เป็นไปเพื่อประโยชน์สาธารณะ
พระอาจารย์คะเวลาที่พระภิกษุท่านออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนยามปกติก็ก็ต้องช่วยนะเพราะคนไทยหรือว่าคนประเทศไหนๆก็ไม่มีใครสุขสบายกันหมดหรอกค่ะก็ยังต้องมีคนยากลำบากหรือแม้แต่ในยามวิกฤตเช่นภัยพิบัติก็ออกมาช่วยเหลือตรงนี้จะเป็นการทำให้พระท่านเนี่ยท่าน
อืม อืม
ท่านไม่สงบไหมพระอาจารย์คือบางทีปุ๊กเห็นพระภิกษุบางท่านท่านก็ ท่านก็ลำบากมากๆนะฮะในการออกไปช่วยเหลือโยมไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นการระดมทุนหรือว่าการดันด้นออกไปก็ตามแต่หรือว่าบางทีท่านอยู่เฉยโยมก็วิ่งมา
อืม อืม
ขอความช่วยเหลือเยอะๆอย่างนี้เราเป็นการรบกวนท่านไหม
คือไม่ต้องพระอาจารย์ไม่ยกตัวอย่างไกลใครไกลแล้วนะคือตัวพระอาจารย์เองเนี่ยทุกวันเนี้ยโอ้โห
เจ้าค่ะ ทำไมเจ้าค่ะ
ในในเพจพระอาจารย์เนี่ย Messenger พระอาจารย์ไม่กล้าอ่านเลยเพราะว่าคนนู้นขอนู่นมาขอนี่มาขอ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 คือประมาณ สามหมื่น ข้อความอ่ะขอไปเส้นหมื่นกว่าข้อความไปแล้ว
แล้วพระอาจารย์ช่วยหมดเหรอ
พระอาจารย์ก็
ช่วยได้ไหม
ไม่ช่วยเพราะว่าพระอาจารย์ไม่ได้อ่าน พระอาจารย์ก็เลือกที่จะไม่อ่าน
<laughs> งั้นเดี๋ยวปุ๊กขออนุญาตเข้าไปอ่านแล้วเคสไหนลำบากเดี๋ยวปุ๊กดึงมาช่วยเองอย่างนั้นได้นะฮะไอ้ไอ้สื่อมวลชนทั่วไปเข้าไปอ่านนะฮะจะได้ช่วยกันใช่ไหม
เพราะว่าพระอาจารย์ก็จะประเมินกำลังของตัวเองว่าถ้าพระอาจารย์ทำตัวให้เป็นเหมือนกับคนสาธารณะที่พร้อมจะ support ใครก็ได้
อืมอืม
และพระอาจารย์เปิดอิสระเสรีในการช่วย มันก็จะเข้าไปสู่เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนั่นแหละ อืม
เพราะพระก็ไม่มีรายได้นะเจ้าค่ะพระอาจารย์
พระอาจารย์ก็ไม่มีรายได้อะไรที่จะช่วยไงพระอาจารย์จึงประกาศเสมอเลยว่าพระอาจารย์จะช่วยก็ต่อเมื่อพระอาจารย์มีของที่จะช่วยเท่านั้นแต่ถ้าใครขอมาแล้วพระอาจารย์ไม่มีพระอาจารย์ก็ต้องบอกว่าพระอาจารย์ขออนุญาตไม่ช่วยนะ
อืม
งั้นถ้าจะพูดอย่างนี้ไปปั๊บมันก็จะมีคนผิดหวังจากการขอมาแล้วไม่ได้
อือฮึ
พระอาจารย์ก็เลยเลือกที่จะไม่อ่านไม่รับรู้การขอของคุณดีกว่าเพื่อจะได้ตัดบทไป
อ๋อ
เหมือนประมาณว่าเออเราเราไม่ได้เห็นการขอของคุณจริงๆก็ไม่เป็นไรต้องขอโทษด้วย
อืมอืมอืม
มันต้องออกลูกนี้แหละไม่ใช่ออกลูกนักเลง
อ่า แสดงว่าญาติโยมถ้าหากว่าจะไปขอความช่วยเหลือก็ขอให้คิดถึงใจเขาใจเราบางทีพระภิกษุสงฆ์ท่านก็ไม่ได้มีรายได้ใดๆนะ
อืม ใช่พระอาจารย์
ก็มาจากญาติโยมใช่ไหมครับพระอาจารย์
พระอาจารย์มีแค่บาทเดียวเองทุกวันนี้ มีบาทเดียวเองพระอาจารย์เป็นนักบินเป็นเป็นนักบินใช่ไหม
อ๋อ บาทเดียวก็คือ
ที่บ้านเนี่ยเป็นนักบินอยู่สามคนแล้วนะ นักบิณฑบาต
<laughs> ใช่ใช่ใช่ก็คือ ท่านที่บวชเป็นพระใช่ไหมครับอาจารย์ก็จะมี
อืมอ่าใช่
บาทที่เอาไว้
อ่า
บิณฑบาตใช่ไหมฮะนี่ถ้าลูกชายไม่ได้บวชเณรมาอาจจะนึกไม่ออกนะฮะ
เออ เป็นนักบิน
<laughs> พระอาจารย์คะถ้าเกิดในส่วนนี้นะเราอยากจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะแล้วเราก็อยากจะสนับสนุนนะฮะงานที่เขาเรียกว่าสาธารณสงเคราะห์อย่างนี้ได้ไหมครับพระอาจารย์
อืม
พระอาจารย์อยากให้หลักญาติโยมว่าหากอยากร่วมด้วยช่วยกันทำงานสาธารณสงเคราะห์ควรมีหลักการเช่นไรบ้างเจ้าคะ
แบบนี้ดีที่สุดก็คือบุญประเภทนี้มันต้องเกิดเกิดทุกวันและต้องเกิดจากเจตนา ศีลเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่เจตนาในการตั้งใจรักษา อานิสงส์จะไม่มากอ่าอย่างเช่นโยมพุกวันนี้ตื่นเช้ามาก็เราก็ไปทำงานไปแต่นิสัยโยมพุกคือ ก็ไม่ไม่ฆ่าสัตว์อยู่แล้วไม่ลักขโมยของใครอยู่แล้วไม่โกหกใครอยู่แล้วอย่างวันนี้โยมพุกก็มาก็มาตรงเวลาเป๊ะเลยพระอาจารย์ก็เออก็มาก็ไม่ได้นั่งคอยอะไรมาถึงก็ นั่งอยู่เราหายใจสองสามทีอ่ะโยมพุกก็มาแล้วก็ตรงเวลา
ก็ตามตามเวลามานิดหนึ่งนะเจ้าค่ะพระอาจารย์อืมพระอาจารย์มาเร็วมากนะคะ
อืม ไม่ กำลังพูดถึงว่า
ค่ะ
นะโยมพุกก็ไม่มีปกตินิสัยก็ไม่ได้ผิดศีลห้าอยู่แล้ว นะจะไปดื่มเหล้าสวนเทเทเฮฮาเมาเละเทะก็ก็ไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าโยมปุ๊กไม่ได้ตั้งใจไว้ก่อนว่าข้าพเจ้าขอวันนี้จะไม่ฆ่าสัตว์วันนี้จะไม่ลักทรัพย์คือไม่ตั้งเจตนาไว้ก่อนเนี่ย ตรงนั้นจะยังไม่เรียกว่าไม่เรียกว่าศีลโดยสมาทาน
อ๋อ
แต่ถ้าโยมปุ๊กไปเจอเหตุการณ์เออ แมวตัวนี้เราไม่ฆ่ามันดีกว่าเออเห็นหน้าน่าสงสารจังเลยแต่ไม่ได้ตั้งใจไว้ก่อนว่าจะไม่ฆ่า อืม
อ๋อ
อย่างเนี้ยคือศีลต้องเกิดจากการตั้งใจไว้ก่อนว่าเราจะไม่ทำผิดอย่างนี้เด็ดขาด
ค่ะ
แต่ถ้าเราไม่ได้สมาทานแล้วบังเอิญเราไปเจอแล้วสงสารมันแล้วก็ไม่ได้ฆ่ามันก็ไม่ได้ถือว่าศีลข้อนี้จะจะดีนักจะสวยงามนัก
อือฮึ
แต่มันต้องเกิดจากการตั้งใจไว้ก่อนเลยยังไงไม่รู้คุณจะสงสารหรือไม่น่าสงสารฉันก็ไม่ฆ่าคุณเด็ดขาด งั้นการที่เราจะช่วยสาธารณสงเคราะห์เนี่ยมันต้องเกิดจากการที่เราตั้งใจไว้ก่อนนะดี อย่ารอให้ภัยพิบัติเกิดก่อน
อืม
พระอาจารย์ก็เลยแนะนำว่าอ่ะโยมเวลาสวดมนต์ที่บ้านตอนเช้าตอนเย็นทุกวันนะนะเอากระปุกเล็กๆสักกระปุกหนึ่งทำกล่องทำอะไรไว้เขียนว่า สาธารณภัยอันนี้อะไรอ่ะภิกษุอาพาธ
อ๋อ ค่ะ
อันนี้อะไรอ่ะเด็กยากจน
อืม
ไร้ทุนการศึกษาเราก็สวดมนต์เสร็จเรียบร้อยอ่ะลูกๆทุกคนอ่าบ้านอ่าสามีภรรยาทุกคนนะสามีนั่งอยู่ตรงนี้ภรรยาอีก สามสี่ คนนั่งอยู่อะไรเงี้ยอ่า
อันนั้นไม่ได้ครับอาจารย์ต้องภรรยาคนเดียวดีกว่าค่ะ
อ๋ออ๋อคนเดียวเนาะ
ไม่อย่างนั้นมันจะไปต่อยากครับอาจารย์
เราก็บอกว่าอ้าวทุกคนนะในบ้านของเรานะอ้าวทำบุญด้วยกันนะเอาสวดมนต์เสร็จแล้วหยอดคนละบาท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 สิ้นเดือนก็ได้เงินเท่าไหร่อ่ะ
อืม
สิ้นปีได้เงินเท่าไหร่หรือเกิดภัยพิบัติขึ้นมาปุ๊บอ้าวตอนนี้น้ำท่วมแล้วลูกตอนนี้เราได้ใช้แล้วนะลูกนะ มันไม่ได้ใช้เฉพาะ เกิดภัยพิบัติปุ๊บแล้วรีบควักทันทีแต่มันเกิดจากจิตที่ไม่รู้ละคุณจะน้ำท่วมเมื่อไหร่ฉันให้คุณวันนี้ก่อน
อืม
มันจะท่วมที่ไหนฉันให้วันนี้ก่อน มันเกิดเจตนาทุกวันทุกวันทุกวันคนประเภทนี้มันจะตกนรกได้ยังไงอ่ะ
อืมจิตใจ
มันตกนรกไม่ได้นะคนประเภทนี้นะเพราะจิตจิตมันมุ่งไปกับการอยากช่วยอยากช่วยอยากช่วยแต่ไม่ใช่ว่าพอหยอดไปปั๊บขอให้น้ำท่วมไวๆนะเราจะได้เอาไปช่วยสาธุท่วมแค่นี้เลยนะ มิสคอมิสคอ มิสคอ
อย่างนั้นไม่ได้บุญแน่นอนนะพระอาจารย์นะแสดงว่า
อ้าว งั้นข้อนี้สรุปว่าต้องบุญประเภทนี้จะได้ได้อานิสงส์สูงก็คือต้องตั้งใจล่วงหน้าทุกวันทุกวันอืม
ค่ะ อืมเจ้าค่ะสาธุพระอาจารย์ได้กล่าวนะฮะในหลายเรื่องทีเดียวนะที่หลายๆคนอาจจะสงสัยในใจนะฮะก็ถือว่าทำให้เราเกิดความกระจ่างชัดเจนนะฮะแล้วก็เชิญชวนท่านผู้ชมทุกๆท่านนะร่วมกันนะสนับสนุนนะในเรื่องของงานสาธารณสงเคราะห์ของคณะสงฆ์ด้วยนะเพราะว่าจะได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยกันนะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะพระอาจารย์ศักดาสุนทโรที่เมตตาพวกเรานะฮะนมัสการด้วยความเคารพเจ้าค่ะ
อืม เจริญพร
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาติดตามนะรายการพุทธธรรมนำปัญญาได้ใหม่ในโอกาสหน้านะคะวันนี้ดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลลาไปก่อนค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ